นี่คือรอยเท้าหลวงพ่อเดิมคุณผู้ชมนะครับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2ใช่ไหมอาจารย์ไปได้มายังไงครับอาจารย์
ถูกต้องครับ นายทหารให้มาครับ
อุ้ยสวยมากเลยอะ
ครับ
สังเกตว่ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมนี่สอง
ไม่ใช่นายทหาร
ครับ
ประธานหอการค้าคนเดิม
ครับ
เสียน้อยที่ชัยนาท
คือรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนี้จะไม่เหมือนกันนะซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะแต่สังเกตนะฮะกล้องลองดูฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับ
นี่ฮะ
อันนี้เป็นผ้าได้ดิบนะครับยุคนั้นเนี่ยก็จะให้หลวงพ่อท่านเหยียบบนคราม
ครับผม อือฮึ
แล้วก็เหยียบบนผ้า
ครับแต่เส้นของท่านไม่เหมือนกันนะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับเส้นวาสนานะครับเส้น
ครับโอ้โห
มหาอุดนะครับอันนี้
ครับ
นะครับเป็นผู้มีบารมียานแก่งกล้าเนี่ยพวกนี้จะเป็นตัวบอกเลยฮะเนี่ยเส้นนี้ที่วิ่งขึ้นไปเนี่ย
ครับครับ ครับผม อ่าฮะ
นะครับหายากครับเส้นผ่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเส้นผ่าเท้า
ชัดเจน นะ ครับผมนี่
นะครับย่อแผ่นดินได้
อือฮึอือฮึ
เดินบิณฑบาตอยู่ตรงนี้อาจจะไปโผล่ตรงนู้นก็ได้
อือฮึ ผมว่าสมัยก่อนนี่มีเรื่องราวอย่างนี้เยอะ
มีใช่ครับ
นะครับนี่ฮะเขาเรียกว่าเรื่องราวนะฮะวันนี้อ่ะเหลือ10 นาทีสุดท้ายครับผมให้2สายนะครับขึ้น02นะครับแล้วเบอร์ติดต่อน้องแหม่มแล้วก็ในเครือนะครับที่จะคุยเรื่องมีดหมอใครอยากรู้เรื่องมีดหมอว่านำไปใช้ได้จริงไหมใช้แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับโทรมาคุยนะครับอย่างที่บอกมีดหมอมีทั้งหมดด้วยกัน3ไซส์
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวทีนี้นะฮะเราจะไปเข้าช่วงบวงสรวงนิดนึง
ครับ
นะฮะต้องขอ VTR มาฮะอย่างที่บอกคือเราทำครบเลย พิธีบวงสรวงสร้างวัด
ดาบทบวงสรวงสร้างก็คือเทวาเขาเรียกว่าเทวาบวงสรวง
ขออนุญาตสร้าง ครับผม ฮะ
นะครับ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน
ครับผม
นะครับขออนุญาต
นี่ฮะ
ครูบาอาจารย์
ครับในการจัดสร้าง
ขออนุญาตหลวงพ่อในการจัดสร้าง
นะครับอย่างที่บอกนะผมว่าตอนนี้คุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์ก็ดูอยู่นะฮะตอนนี้ไอ้เรื่องที่บอกว่ารายได้ที่เราตรงเนี้ยไซส์
ใช่ครับ
1.5 ที่จะไปทำบุญเราทำแน่นอนไม่ต้องห่วง
ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะแต่ว่าเรื่องมีดคือมันค่อนข้างที่จะช้าตอนนี้เริ่มลงตัวแล้ว
ใช่ครับ
นะครับอย่างที่บอกนะวันนั้นก็คือเขาเรียกว่าคืนก่อนก็คือมีฟ้าฝน
ครับ
นะฮะเรามีนะฮะนั่นคือผู้สื่อข่าวของนครสวรรค์
ของนครสวรรค์ใช่ครับ
ก็มากันเยอะชาวบ้านนะฮะแฟนๆรายการของเราก็ไปร่วมพิธีกันเยอะถือว่าเป็นงานใหญ่30 ปีมีครั้งหลังจากที่เกจิ3ท่านเสียชีวิตไม่เคยมีงานอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะและที่สำคัญเราใช้มีดตีสด
ตีสด
นะฮะเราตีสดในรายการเบิกเลิกเลย
นะครับเบิกเลิก นะครับ
นะฮะก็มีพระอาทิตย์ทรงกฎอย่างที่บอกนะฮะของเส้นไหว้ต่างๆที่เห็นด้านตรงนี้ก็คือ
เครื่องบวงสรวงเครื่องแบบพลี
นะฮะบวงสรวงไม่เหลือเลย
เกลี้ยง
ชาวบ้านนี่แย่งเลย
แย่งกันเลย
ครับผม
ครับ
นี่คือบวงสรวงสร้างนะครับวันดีเลิกดียามดี
ครับ
นะครับอย่างที่บอกเนี่ยฮะอลังการอ่ะ นะครับเวลาเนื่องจากเวลาน้อยถ้าสายสดมาแล้วบอกแล้วกันนะฮะทีนี้เราจะไปอยู่ที่ดาบท นะฮะ
ครับ
นะฮะดาบทบุกเสกให้นะเขาเรียกว่าพระครูพยัคฆราชมุนี
ครับ ใช่ครับ
นะครับที่อู่ทองสุพรรณบุรีดาบทพิเศษนะครับผม
ดาบทพิเศษ คืออย่างที่บอกฮะเครื่องศาสตราวุธพุทธคุณ
ฮะ
นะครับในสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ฤาษี
อือฮึ
ดาบท
ครับ
ทีไพร
ภาพมาเลยนะฮะครับผม
เป็นผู้สร้างนะครับโดยส่วนใหญ่
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ ปลุกเสก
ครับ
นะครับแล้วก็แจกให้กับลูกศิษย์ลูกหาเอาไว้ป้องกันตัว
ครับ อือฮึ ครับ
ในสมัยก่อนมีดาบมีหอกมีง้าวด้วย
อ่าฮะ
นะครับบางคนเนี่ยกลับบ้าน
อ่าฮะ
ทหารในสมัยก่อนเนี่ยกลับบ้าน
ครับผม อืมอืม
นะครับออกจากกรมกองมาก็จะไปให้
ครับผม
นะครับหรือสีชีภัยท่านปลุกเสก
มีอาวุธท่านจะปลุกเสกให้ใช่ป่ะเพราะว่าถือว่าพวกทหารพวกตำรวจเนี่ยอาวุธนี่สำคัญที่สุด
ใช่ครับ ปืนยังเอาไปปลุกเสกเลยปืนพกติดตัวสมัยนี้ยังเอาไปปลุกเสกเลย
อ่า เออใช่ผมเห็นด้วย นะครับนี่คือนะฮะพิธีวันนั้นก็ฝนตกแต่ว่าท่านผมชอบอ่ะท่านลุยฝนท่านเอาทำพิธีเดี๋ยวดูนะสัญลักษณ์ที่ท่านทำก้นหอยของท่านเนี่ยปลุกเสกมีเลิกมียามนะฮะนี่คือท่านเช็คและมีความรู้เรื่องมีดชัดเจนเลย
นะครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะอาสมท่านก็อยู่ที่กรุงเทพก็มีนะครับผมนี่ก็คือเรื่องนะฮะ
ใช่ครับ
การปลุกเสกของดาบสนะฮะอ่ะนะครับผมก็เดี๋ยวช่วงนี้ภาพก็เป็นอย่างนี้แล้วกันแล้วเราเข้าสายสดด้วยจะได้เห็นภาพอ่ะสายแรกครับคุณดี้จากกรุงเทพนะครับสวัสดีครับ
การปลุกเสกใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลคุณดี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คนนี้ว่าไงครับ
อยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องมีดหมอนิดนึงว่าอย่างขนาดใหญ่กับขนาดเล็กเนี่ยใช้แร่เหล็กน้ำพี้เหมือนกันหรือเปล่าคะ
เหมือนกันครับผม
ใช่ครับ
100% ครับเหล็กน้ำพีเหมือนกันนะฮะทั้ง3ไซส์ครับพี่
แล้วอย่างกรณีถ้าเกิดแบบไปโดนของมาอะไรมานี่เราสามารถใช้อันเล็ก แก้ให้ได้ไหมคะ
อันเล็กสามารถแก้ของได้ไม่ไปโดนของมาได้ไหมอาจารย์
คืออย่างนี้อธิบายนิดนึง ได้เท่ากัน
ครับ
นะครับแต่เล่มใหญ่เนี่ย ที่เหนือกว่าเนี่ยเอาไปใช้ในการที่เราขับไล่
อือฮึ
คือขับไล่วิญญาณเนี่ย
ครับ
มวลของเหล็กน้ำพีนี่มีเยอะมากกว่าเหล็ก
ครับ
เล่มเล็กเนี่ย
อือฮึ
ก็พลังอำนาจก็จะมีมากกว่า
อืมอืมครับผม
นะครับก็ใช้สามารถที่จะเวลาเราลบคมนะครับก็ตัดคม
อือฮึ อืมอืม
นะครับตัดปลายที่เป็นปลายแหลมเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ลบออก
อืมอืม
นะครับเสร็จปุ๊บเราไปตั้งแล้วใช้คาถาเนี่ยไล่ออกได้เลย
ครับ
เราก็ไล่เองได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นศาสตราวุธพุทธคุณเนี่ย
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องเก่งกาจอะไรมากมายคือไล่ตัวเราเองแต่ไปไล่คนอื่นนั้นต้องฝึกนะครับต้องเป็นอะไรที่ปฏิบัติพอสมควร
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ
แล้วถ้าเกิดกรณีโดนของต่ำหรืออะไรอย่างนี้ล่ะคะคือเช่ามาแล้วให้เขาแขวนคออย่างนี้ได้ไหมคะ
ผม เช่ามาแล้วแขวนคอได้ไหมได้ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กแขวนคอได้เลยครับ
ได้ครับผม ครับผม
คือค่ะ
ฮัลโหลครับเสียงดังนิดนึงครับพี่
ค่ะคืออยากทราบว่าถ้าเกิดกรณีว่าโดนของต่ำอะค่ะ แล้วถ้าเกิดเช่ามาแล้วให้เขาแขวนคอไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับไม่มีปัญหา
ได้ครับพี่ได้อยู่แล้วครับพี่ได้ 100% ครับพี่
เหรอคะ
คุณดี้จดเบอร์ไว้เลยครับเดี๋ยวโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ
แล้วอยาก
ใช่
คุณดี้นะ
ค่ะค่ะ
ครับเนี่ยฮะเบอร์ไหนก็ได้ครับ
เบอร์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
จดไว้เลยฮะทั้ง2เบอร์แล้วก็โทรถามน้องเขาเลยนะฮะเดี๋ยวจะมีน้องที่ให้รายละเอียดต่างๆนะครับผม
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะและอยากถามอาจารย์นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องธรณีประตูเกี่ยวกับห้องน้ำกับห้องครัวค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดจะทำนี่โอเคไหมคะ
คือในสมัยโบราณเนี่ยธรณีประตูต้องมี
อ๋อ
นะครับ ต้องมีเพราะว่า บางครั้งเนี่ยการสร้างบ้านเนี่ยไม่ได้สร้างแบบ step นะครับการไหลมาของน้ำย้อนมาแล้วก็เข้ามาในบ้านเนี่ยจะมีสูง
ครับ อืมอืม
แต่ธรณีประตูเนี่ยในทางความเชื่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ให้เงินทองรั่วไหล
อืม อืม
นะครับสามารถทำได้แต่ความสูงก็คงไม่เกิน2นิ้วนะครับ
อืม
2 นิ้วเหรอคะ
ใช่ครับไม่เกิน2 นิ้วครับ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดของครัวล่ะคะ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
2 นิ้ว
คือในกรณีครัวเนี่ยถ้าเป็น step หลั่นเนี่ยหมายความว่าลดลงไปอีกเนี่ย
อืม อืม
ความสูงเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสักเซนไม่เกิน 2.5 เซนคือไม่เกิน2เซนอะไรลักษณะนั้น
ครับ อืม อืมอืม
นะครับอาจจะไม่เกินนิ้วนึงนะครับ
ครับผม
คือธรณีประตูคือไม่ให้เกินนิ้วหนึ่ง
คือไม่สูงมาก ใช่ครับ คือมีก็ดีครับมันหมายถึงการเก็บกัก
อืมอืม
นะครับมันหมายถึงอะไรที่แบบเขาเรียกว่าเก็บเงินเก็บทองไว้ให้อยู่กับเรานะครับ
ครับผม อ่าโอเคนะครับพี่นะโอเคนะ
แล้วอย่างของ โอเคค่ะขอบคุณมาก
ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับผมครับ
นะฮะนี่ก็เป็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเจ้าวาดนะฮะ ท่านเจ้าวาดสถิตญาณคุณเจ้าวาดวัดเตาเหล็ก
วัดเตาเหล็ก
นะฮะทำพิธีอายุ
ครับ
82 ปีแล้ว
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วนี่ก็เป็นนะฮะเขาเรียกว่าจี้กงเมืองไทยนะครับครูบาอริยชาตินะครับ
ครูบาริยชาติ
นะที่เราจะไปทำบุญกันที่นะฮะเชียงรายนะครับอย่างที่บอกนะครับ789โทรมาสอบถามด่วน
คนที่ไม่ได้ไปไหนปีใหม่
นะฮะ อ่าฮะ
นะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหน
ครับผม
อยากจะไปทำบุญปีใหม่เชิญครับ
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าหนึ่งได้คุยกันในเรื่องของเรื่องฮวงจุ้ย
ครับ
นะครับคนที่เรียนฮวงจุ้ยมา
อ่าฮะ
ใครไปแก้อะไรที่ไหน
อือฮึ
นะครับเกิดปัญหาอะไรสงสัยอะไรได้คุยกันวันนั้น
ครับผม
สองได้คุยกันเรื่องมีดหมอ
อ่าฮะ
สำหรับท่านใดที่เช่ามีดหมอไปแล้ว
อืม
นะครับอยากจะมาคุยกันสงสัยอยากจะมาฝึกวิชา
อือฮึ อ่าฮะ
นะครับ คำว่าฝึกวิชาหมายถึงว่าเราจะต้องใช้ในกรณีไหน
ครับ อ่าฮะ
สงสัยเรื่องอะไรมาเจอกันนะครับได้ประโยชน์หลายอย่างได้เที่ยว
ครับ ครับ
ได้ทำบุญ
อือฮึ
นะครับได้เสวนาในเรื่องที่ควรจะต้องรู้
อืม ครับผม
กับคนที่เรียนเรื่องฮวงจุ้ยไปแล้ว
อ่าฮะ
คนที่เช่ามีดหมอไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็คนที่ยังไม่ได้คือไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้
อ่าฮะ
แล้วดูรายการนี้อยู่
ก็ชื่นชอบก็
อยากไปก็ไปได้
ครับหรือไม่ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับก็มีทุกอย่างที่คุณอยากรู้นะฮะเดี๋ยวมีน้องๆเขาตอบให้อย่างที่บอกนะครับก็789วันที่8ก็คือสมโภชระฆังใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ ครับ คือสรุปประมาณสักสิ้นเดือน
อ่าฮะ
นะครับสิ้นเดือนมกรานี้นะประมาณสัก28
ครับ
29ก็คงจะสรุปแล้วล่ะ
และที่สำคัญฮะวันที่9ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณมีบุญคุณได้ไปคือ
วันเกิดนะครับ
วันเกิดของครูบาอริยชาตินะครับ
ของดีของท่านเยอะมาก
สุดยอด นะฮะและคุณไปนะทริปเรานี่นะฮะถ้าผู้ชายก็จูนฮะ
จูนเลย
คุณได้สัมผัสนะฮะและท่านก็จะบอกเป็นช็อตเลยว่าคุณเป็นคนนิสัยอย่างไร
ถูกต้อง
อ่าฮะผมนี่ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่เดินเข้าไปก็ทักแล้วนะฮะหลากหลายเรื่องราวนะอย่างที่บอกนะครับวันนี้เวลาหมดครับเรื่องมีดหมออย่างที่บอกนะครับมีด้วยกัน3ไซส์นะฮะคุณชอบไซส์ไหนจะไม่เป็น5นิ้ว
<laughs> ครับ
2.5 หรือ 1.5 ทุกไซส์
ครับ
ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
มีพุทธคุณเหมือนกัน
คือที่ถามมาเนี่ยนะครับคนที่ถามมาบอกว่าเอาไปทำน้ำมนต์ได้เลยไหม
ครับ อ่าฮะ
ได้เท่ากันแต่ถ้าจุดประสงค์ไว้
ครับผม อือฮึ
นะครับเพื่อที่จะไปขับไล่
ครับ
ตั้งไล่วิญญาณ
อือฮึ
ไล่อะไรที่มันอยู่ในตัวคนเนี่ย
ครับผม
ต้องมีดเล่มใหญ่
นะครับอย่างที่บอกที่สำคัญคือนี่ฮะเรามีหนังสือวิธีการใช้มีดหมอให้
นะครับ วิธีการใช้นะครับ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดครับนะฮะการดูดวงกันเป็นนักโหราศาสตร์ไม่ยากไม่ง่ายครับคุณทำได้ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเราครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ